สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บีที
BeeTee Family นะคะ
Family นะครับ
เราก็สั่งซื้อผักคุณซอมาอีกแล้วนะคะ นี่กล่องใหม่ใช้ไรมากเลย
ผักอะไรครับ
นี่เรามาเปิดดูกันเลยนะคะ
ครับ มาดูกันเลยนะครับ
มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นผัก อันนี้ อันนี้ไม่ได้ซื้อ
ผัก ผักอะไร นี่แถมปะ
นี่น่าจะของแถมนะคะทุกคน
อะไรนะแถมมาเนี่ย โอ้โห
โอ้โห เป็นผักชีนะคะ ผักชีแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะไม่มีรากนะคะ มันก็อาจจะ โรยๆหน่อยเนาะ
ครับเลย
แต่ว่าเราก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ผักชีค่ะ ของแถม โคซูนะ ผักน้ำเกาหลีนะคะ
อะไร โอ
ผักน้ำเกาหลี อัน้นี้ผักน้ำหวาน บีสั่งมาทั้งหมด สองกิโลพี่ที สองถุง
อืม
เอาออกมาก่อนดีกว่า เอาออกมาวางข้างนอก นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักกันเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นผักน้ำหวานทูรึบ
นี่ผักน้ำขม
ออมนามูซุนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะทุกคน
อ่า
นี่นะคะ บีก็เอาตะกร้ามาใส่ผักนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูผักกันเลยนะคะ เอาเป็นผักน้ำหวานก่อนเนาะพี่ทีเนาะ
ครับผม
นี่ทุกคนดู ความของผักหนาม เยอะมากทุกคน หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เอาตะกร้ามาใส่เลยดีกว่านะพี่ทีนะ นี่ค่ะ นี่ ผักน้ำทูรึบนะคะ เป็นผักน้ำหวาน ผักน้ำหวานนะคะ สวยมากเลย อืม อ่ะ
สังเกตที่ใบมันนะครับ
ทั้งหมดเนี่ย อย่างละกิโล ซื้อผักมาทั้งหมด สองกิโลกรัม
เท่าไหร่นะครับ
อ่า ผักหนามนะคะ จะกิโลกรัมละ อ๋อ สามหมื่นวอน สองกิโลกรัมก็หกหมื่นวอนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะแบ่งไปให้น้องเมซายกับน้องอาเปาด้วยนะคะ ได้กินผักอร่อยๆนะคะ หนึ่งปีก็จะมีกินแค่อยู่ประมาณสองสัปดาห์นี่แหละนะคะ เพราะว่าก็จะ
หนึ่งครั้งนะครับ
ทานหนึ่งครั้ง สองสัปดาห์นะคะ เราต้องกินให้ทัน แล้วก็ส่วนมากคนเกาหลีเขาก็จะเก็บมาดองนะคะพี่ที เป็นผักหนามดอง นี่ค่ะทุกคน ผักความแตกต่างเนาะ ให้ดูความแตกต่างก่อน นี่ก็จะเป็น
ผักน้ำขมจะมีแบบพวกยางนะครับ พวกยางติดเหนียวๆด้วยนะครับ ผักน้ำหวานจะไม่มียาง
อ๋อใช่ค่ะ นี่นี่นี่
ใช่ เพราะความทนทานมันก็จะแตกต่างกันนะครับ
หน้าตาก็เป็น เป็นยอดใบไม้เนาะพี่เนาะ
ใช่ แตกต่างกันนั่น
เป็นยอดของใบไม้ นี่นะคะ ผักน้ำขม
มันจะมี
กับผักน้ำหวาน
ครับผักน้ำหวานจะไม่ค่อยมียางครับอันนี้มันจะมียางมาด้วยครับ ยางยางของต้นพืชเองนะครับ
เดี๋ยวบีก็จะพาทุกคนไปลวกผักน้ำแล้วก็จะมาทำเมนูลาบปลาแซลมอนนะคะ กินกับผักน้ำอร่อยอร่อยนะคะ
กับผักหนาม ลวกนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือว่ามีผักน้ำหวานแล้วก็ผักน้ำขมด้วย
สองแบบนะครับ
และพิเศษอีกขึ้นอีกยิ่งขึ้นก็คือจากคุณซอสะใภ้เกาหลีนะคะทุกคน
ครับ
นี่นะคะที่บีถืออยู่นะคะ ก็จะเป็นผักน้ำหวานหรือว่าทูรึบนะคะ ก็จะเรียกว่าทูรึบ ส่วนที่พี่ทีถืออยู่นะคะ ก็จะเป็นผักหนามขมนะคะ ชื่อว่าออมนามูซุนนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะทำเมนูลาบปลาแซลมอนกับลวกผักหนามเกาหลีนะคะรอรับชมเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ไปค่ะ
ไปทำกันเลยนะครับ
นี่แหละค่ะทุกคนผักน้ำเกาหลีนะคะ ผักที่เป็นที่นิยมมากของคนเกาหลีนะคะ ก็จะมีผักน้ำขมแล้วก็ผักน้ำหวานนะคะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้กินนะคะ เราก็มาล้างผักน้ำนะคะ ก่อนที่จะลวกผักน้ำแล้วก็มาล้างให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน อืม ก็จะโรยหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงอากาศร้อนนะทุกคนนะก็เสร็จแล้วแล้วก็เตรียมไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นผักน้ำหวาน เมื่อกี้ผักน้ำขมนะคะทุกคน อืม ล้างให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เตรียมน้ำนะคะ ที่จะไปต้มนะคะ นี่ แล้วก็เติมเกลือไปหนึ่งช้อนนะคะ เติมเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็เอาผักลงไปลวกเลยนะคะ นี่จะเป็นผักน้ำหวานค่ะ เราก็จะลวกผักน้ำหวานก่อน เราจะลวกหนึ่งนาทีนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยนะคะทุกคน พอตักขึ้นมาแล้วเราก็มาล้างในน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผักสดแล้วก็กรอบนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะลวกผักหนามขมค่ะ นี่ แล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนเหมือนเดิม รอน้ำเดือดแล้วก็เอาผักลงไปลวกนะคะ นี่แหละค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ เราก็จะคีบออกนะคะ ตักออกนะคะ แล้วก็มาล้างในน้ำเย็น แบบนี้ค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักน้ำหวาน แล้วก็ผักน้ำขมนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมในส่วนของลาบปลาแซลมอนของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นปลาแซลมอนที่เราซื้อมาหนึ่งกิโลกรัมนะคะทุกคน ด้วยราคา หกหมื่น วอนนะคะ แล้วก็จะรวนเนื้อปลาแซลมอนให้สุกนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปลาบค่ะทุกคน แล้วก็ใช้ประมาณ ห้าชิ้นแค่นี้พอนะคะ นี่แล้วก็รวนเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะทุกคนแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะทุกคน โอ้โห น่ากินมากทุกคน เนื้อฉ่ำๆเลย เสร็จแล้ว
ค่ะทุกคนคะตอนนี้ผักหนามนะคะ ก็ลวกเสร็จแล้วเนาะพี่ทีเนาะ
ใช่แล้ว
นี่ก็จะเป็นผักหนามขมแล้วก็ผักหนามหวานนะคะน่าอร่อยมากๆเลย
ครับ
แล้วก็วันนี้
เมนู
จะทำ
ยำปลาแซลมอนไอ้ลาบปลาแซลมอนนะครับ
ลาบปลาแซลมอนนะคะ และนี่ก็จะเป็นปลาที่รวนมาแล้วค่ะ
ครับ ก็มีซาซิมิปลาแซลมอนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาทำลาบปลาแซลมอนกันนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ทุกคนคะสำหรับผักของเรานะคะก็จะมีใบสะระแหน่นะคะผักชีนะคะ ต้นผักชีฝรั่งนะคะแล้วก็มีพริกหอมแดง ข่าอ่อนนะคะแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะแล้วก็มีต้นหอมนะคะทุกคน เดี๋ยววิธีหั่นนะคะ
อันดับแรกข่าวนะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็หั่นข่าอ่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็สับเลยนะคะ ให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะหั่นหอมแดงค่ะ แล้วก็สับเหมือนกัน นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นใบผักชีฝรั่งนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ นี่ก็จะเป็นผักชีนะคะ และนี่ก็จะเป็นใบสะระแหน่นะคะ หั่นหยาบๆก็พอค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกแดงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับ เครื่องผักใส่ลาบปลานะคะ แล้วก็จะมาขยำปลาแซลมอนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื้ออ่อนมากนะคะ เราก็ขยำแบบนี้เลยไม่ต้องสับนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทลงไปในเครื่องผักของเราค่ะทุกคน แบบนี้เลย นี่มะนาวเตรียมไว้ก่อน ใส่น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็มะนาวค่ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วป่นสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เอาขยำด้วย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่จานค่ะ เรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะทุกคน ผักหนามก็มีสองแบบ ซาซิมิก็มี
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้บีกับพีทีก็จะกิน ผักน้ำเกาหลีลวกนะคะ มีผักน้ำขมก็คือ อมนามูซุน แล้วก็มีทูรึบนะคะ
ใช่ครับ ผักน้ำหวานนะครับ
ผักน้ำหวานค่ะ แล้วก็ลาบปลาแซลมอนของเรานะคะ ทุกคน
ครับ อันนี้ก็ซาซิมินะครับ
ซาซิมินะคะ โอเค เรามาลงมือกินกันเลยนะคะ
เนี่ยข้าวครับ
ข้าวด้วยนะคะ พิธีก็จะมีเป็นซาซิมินะคะ แซลมอนดิบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบีก็อยากจะชิมผักน้ำขมก่อนนะคะ ผักน้ำขมนี่จิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะคะทุกคน
ผมจะใช้ถุงมือกินนะครับ เหมือนข้าวเหนียวบ้านเรา
อืม ผักน้ำขมอร่อยมากทุกคน จะมีความ หอม มันลักษณะหอมเป็นหอมกลิ่นผักนะคะทุกคน แล้วก็ จะมีรสขมแล้วก็มีเผ็ดเล็กน้อย
ลาบเลยนะครับแซลมอนก่อนนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น ผักน้ำหวานทูริบนะคะ ทั้งสองอย่างก็คือกิโลละ สามหมื่นสามหมื่นวอนนะคะ สามหมื่นวอน สามหมื่นวอนนะคะ
อร่อยมากครับ
ปลาแซลมอนนะคะทุกคน
ทำทำเหมือนลาบปลาขาวบ้านเรานะครับ ทำเหมือนกันเลย
อืม อร่อยมาก
ไม่ขมเท่าไหร่นะครับ
ไม่ขมลวกแล้วไม่ขม
อืม ผักหนาม ขมไม่ขมเท่าไหร่ครับ อร่อย เข้ากันกับลาบมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากครับลาบปลาแซลมอน อือหือ อร่อยกว่ากินแบบซาซิมิครับ
นี่ก็ซื้อแซลมอนหนึ่งกิโลนะคะ หกหมื่นวอนนะคะแซลมอนนะคะ
อันนี้ต้องได้ลาบอีกหลายครั้งนะครับประมาณสองครั้งถ้าจะลาบครับ
ซาซิมิวิธีจะใช้ส้อมใช่ไหม
ครับ อืม ผักหนามหวาน ผักหนามหวานจะไม่ ไม่เหมือนผักหนามผมนะครับผักหนามผมจะใบเยอะ ผักหนามหวานจะไม่ค่อยมีใบ
ใช่ค่ะ <laughs> ผักน้ำหวาน
ตอนที่ผมไปบ้านคุณซอไม่รู้ต้นมันอยู่ไหนนะครับผมไม่เห็นเลยเนาะ
อยู่หลังบ้าน
เออครับ
เป็นเขตพื้นที่ส่วนบุคคล
อืม
ผักน้ำสองกิโลทุกคน อลังการมากเลยเนาะ <laughs> กินผักหนามเกาหลีนะดีต่อสุขภาพนะคะ เกาหลีบอกว่า ทำให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
อืม เพราะเป็น ยอดใบผักที่ เพิ่งออกยอดออกมานะคะ ที่เข้าสู่ฤดูหน้าร้อนนะ
ตามห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตโลเท่าไหร่นะ บี
อืม ตอนแรกอ่ะบีก็ซื้อที่คุณซอนะคะปีที่แล้วมีกิโลละสองหมื่นห้าเนาะ คุณซอบอกว่าขึ้นราคา ทีนี้ขึ้นเป็นสามหมื่นวอน แต่ก็ยังไม่แพงสู้ที่เราไปดูในคูปังนะคะ กิโลละห้าหมื่นนะคะทุกคน แพง ซื้อที่คุณซอถูกแล้วนะคะราคาถูก
ผักน้ำขมเนี่ยครับ จะเข้ากับ ไอ้
ลาบ
ลาบปลา
เราจะจิ้มซอสก็ได้อืม
ลาบเนื้อ และอีกอย่างนะครับปลาร้าบองนะครับน่าจะสุดยอดนะครับ
ต้องเข้ากันมากแน่ๆเลยเพราะว่าจะมีอันนี้จะมีขมๆแล้วก็มีเผ็ดนิดนึง
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นออกจะหวานนะคะแล้วก็จะมีรส หวานกรอบไปทุกคนอร่อย
กินเล่นได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะหวานกรอบมาก
อันนี้เหมาะกับปลาร้าบอง มากเลยครับผมว่า
อันนี้ลวกแล้วจิ้มซอสได้อร่อย แล้ว ทำเป็นแบบ ผัดน้ำมันหอยเนาะ
ครับ
อร่อย
น้ำมันหน่อย
มันไม่ขมนะคะผักน้ำหวาน
คล้ายๆคะน้าเลยเนาะ
ใช่ คือต้นอะอวบๆแบบนั้นทุกคน คือกรอบมาก
โคนเยอะมากเลยครับ
อืมหวาน คล้ายๆคะน้าเนาะ กรอบหวานกรอบ
อันนี้ก็ได้นะครับปลาร้าบองได้
ๆได้ไหม
ซาซิมิแล้วก็จะมีวาซาบิมีน้ำซอสนะครับแล้วก็
นี่เป็นวาซาบิ มีโชยุ แล้วก็ซอสนะคะ ให้พิธีซาซิมินะคะ
มีมีไม่เอาเลยครับ
มีอิ่มแล้วนะคะ
อันนี้ก็จะเอาไว้ลาบนะครับ
เอาไว้ทำลาบกินทำเป็นกับข้าวนะคะทุกคน
ครับ เพราะมันเยอะมากเลยครับ
หนึ่งกิโลกรัมนะคะ
ชิ้นเท่านี้ก็ประมาณสองหมื่นวอนนะครับเนี่ย
อันนี้หนึ่งกิโลหกหมื่นวอน
ครับ
กินได้หลายครั้ง
กินได้หลายครั้งมากครับ แต่ว่า แต่มันแพงนะครับมันก็แพงนะครับ ซาซิมิสักคำไหม
ค่ะ
คำหนึ่งเดี๋ยวป้อนนะ
ไม่ใช่จิ้ม ยิงเอาวาซาบินะ
ครับ
จิ้มแค่ซอส โชยุ หวานมาก เห็นไหมคะแซลมอน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะครับเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ
ประเทศเกาหลีใต้เหมือนเดิม
หวานไหม หวานมาก
หอมมาก แบบกินแล้วมันหวานนะ ปลาแซลมอนจะเนื้อมันจะหวานแล้วก็นุ่มละลายในปากเลยครับ จิ้ม น้ำจิ้มนะครับ
พี่ทีกินได้เยอะมากทุกคน
แล้วผักเนี่ย กินก่อนหน้านี้อีกแล้ว อือหือ
นี่ค่ะ น้ำเปล่า อืม <coughs> สำหรับมื้อนี้นะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยเนาะ
เดี๋ยวขอ ขอกินน้ำอีกนะครับ
ค่ะ กินเยอะๆเลยค่ะนะ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะคะ ทุกคนก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ลาบปลาแซลมอน แล้วก็ผักหนามลวกนะคะ เป็นผักหนามเกาหลีสองแบบนะคะ ก็คือผักหนามหวานกับผักหนามขมนั่นเองนะคะ ผักหนามหวานก็ ทูริบนะคะ แล้วก็ออมนามูซุนเป็นผักหนามขมนะคะ แล้วก็มีซาซิมินะคะ ปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลย
อร่อยมากครับสำ สำหรับมื้อนี้นะครับ สุดยอดมากครับ
สุดยอดมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบีกับพี่ทีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คอยติดตามรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ให้
กด
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง ให้ช่อง บีที Family ด้วยนะคะ
BeeTee Family ด้วยนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เมนูสุดยอดมากครับวันนี้ อลังการมาก